เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งบอกเลยนะครับครูโด่งเคยทำคลิปเหรียญสิบบาทนี้ขึ้นมานะครับแล้วมีเพื่อนๆเข้ามาทักนะครับว่ามีแล้วขายไม่ได้ มีแล้วจำหน่ายไม่ได้ครูโด่งบอกเลยนะครับถ้าเกิดใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก ที่เป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะครับขายใครไม่ได้ครูโด่งรับซื้อ เฉลี่ยแล้ว สามพัน ถึง ห้าพัน บาท บอกเลยนะครับ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนี่สำหรับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ ต้องมีความพิเศษในเหรียญแน่นอนอยู่แล้ว ทุกครั้งครูโด่งทำคลิปขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องไหนหรือว่าร้านไหนๆที่ประกาศรับซื้อเหรียญที่มีราคาสูงแบบนี้นะครับเกิดหน้าเหรียญแล้วสูงมากแบบนี้ต้องมีความพิเศษในเหรียญเองนะครับต้องมีความพิเศษในเหรียญเองเช็คเช่นเดียวกับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับคลิปนี้ อี พี นี้บอกได้เลยนะครับถ้าเกิดใครมีแล้วจำหน่ายไม่ได้ หาที่ขายไม่ได้ ทักครูโด่งมานะครับโด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้าซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี แล้วก็มี คิว อาร์ Code เอาไว้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ ติดต่อได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะมีทาง Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับแต่ขอให้เป็นเหรียญที่ครูโด่งประกาศนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลย เหรียญที่ครูโด่งตามหานะครับอันดับแรกต้องเป็นเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วขอให้เป็น เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกที่มีเนื้อเดียวกันนะครับเนื้อเดียวกันก็คือลองดูนะครับโดยปกติแล้วเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกเนี่ยจะเป็นสองสีนะครับก็คือมีสองเนื้อนะครับด้านในก็จะเป็นเนื้อสีทองเหลืองด้านนอกก็จะเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับนี่ นี่ครับผม เนื้อนิกเกิลแล้วก็เนื้อทองเหลืองนะครับเหรียญที่มีราคาตอนนี้นะครับร้านใหญ่ก็ตามหา ถ้าขายไม่ได้มาขายครูโด่งเนี่ยครูโด่งก็รับซื้อนะครับขอให้เป็นเหรียญสิบบาทนะครับแล้วเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับเนื้อนิกเกิลทั้งหมดเลยจะไม่มีรอยต่อแบบนี้นะครับจะไม่มีรอยต่อแบบนี้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับแบบนี้ถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาจำหน่ายที่ครูโด่งได้นะครับถ้าใครมีแล้วจำหน่ายไม่ได้เนี่ยครูโด่งให้ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทเพียงแต่ว่าเราต้องเข้ามาชมกันก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมี คนที่เป็นหัวหมอนิดนึงนำสีมาพ่นนะครับผลทับไปเนี่ยแต่ว่าทำถึงจะทำยังไงตรงนี้รอยต่อตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้ได้ราคาสูง ง่ายๆสั้นๆเลยนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกเนื้อเดียวกันที่เป็นสีนิกเกิล สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.